ปัญหาคือคนมากมายอ่ะทำไมไปจ่ายเงิน
อืม
เพราะอะไรครับ ผมว่าอันเนี้ย ท่านผู้ฟังน่าจะย้อนคิดนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่โลภอ่ะแล้วเรามีชีวิตอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง
อืม
ประกอบอาชีพสุจริต เราต้องคิดแล้วครับว่ามันเป็นไปได้ไหมผลประโยชน์ตอบแทน ขนาดนี้
อืม
จะมีอยู่จริงหรือ
ค่ะ
บทเรียนในอดีตเนี่ยตั้งแต่สมัยเราเด็กๆอ่ะแชร์ชะม้อยอะไรเงี้ยจำได้ไหมครับ
อืม ค่ะ
นะ มันเคยบอกอะไรให้เราเนี่ยทำไมเราไม่เอา ประวัติศาสตร์ทางคดีของประเทศไทยเนี่ย
อืม
นะครับ มาคิดมามีสติมาตรึกตรองแล้วมามองว่าถ้าอยากได้เงินเขาเงินเราจะสูญไหม
อืม
อยากได้กำไรเยอะๆมันมีอยู่จริงเท่าไหร่
อืม
นะครับทุกท่านนะครับโตมาด้วยประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ชีวิตมันต้องพอบอกเราได้บ้างแล้ว
ค่ะ
ว่าถ้ามันเยอะเกินมันผิดกฎหมายทั้งนั้นนะจริงไหมครับ
อืม
มันไม่มีอะไรที่จะได้มาอย่าง ง่ายดาย เพราะวันนี้มันเป็นโลกของการลงทุนโลกของการแข่งขันยิ่งเฉพาะประกอบธุรกิจค้าขายอ่ะ
ค่ะ
ร้านค้าตั้งเยอะแยะยังต้องปิดเลยเพราะอะไรเขาขายโดยไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วเขาก็ขายในเว็บอะไรต่างๆแต่พอไปขายในเว็บมีการหลอกลวงกันในเว็บอีก
อืม อืม อืม
ตำรวจกับอัยการก็ต้องตามไปดำเนินคดีกันอุตลุด นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้าหลอกลวงไม่ซื่อตรงถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมายท่านก็สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะถูกดำเนินคดี
อืม
ส่วน เราเป็นประชาชนเป็นผู้บริโภคก็ต้องคิดครับว่า เรื่องนี้มันใช่หรือ ในเมื่อขนาดคนค้าขายเนี่ยเขาตั้งใจประกอบสัมมาชีพ นะครับเขามีประสบการณ์ชีวิตมากมายเขายังทำกำไรไม่ได้เยอะแยะอย่างที่เราคาดหวังเลย
อืม
หรือมืออาชีพตั้งหลายรายยังล้มละลายกันได้ใช่ไหมครับ
อืม
ยังพลาดได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่บอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงแล้วก็ต้องคิดแล้วก็ต้องมีสติและข้อสำคัญคือ อะไรก็ตามถ้าเราไม่โลภนะครับ เขาหลอกเราไม่ได้หรอกครับ
อืม อันนี้ก็คือเหมือนเป็นอุทาหรณ์ให้ท่านอธิบดีคิดว่าควรจะเป็นอุทาหรณ์ของคนอื่นๆต่อไปด้วยแม้ว่ามันจะมีอุทาหรณ์มาแล้วหลายครั้งเราก็จะยังเห็นปัญหาเดิมๆซ้ำกลับเข้ามาอีก
ใช่ไหมครับ ทุกคนชอบคิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเรา
อืม
เราไม่น่าจะเจออะไรอย่างนี้แต่ใครคิดอย่างนี้จะโดนทั้งนั้นนะครับ
อืม
เพราะนั้นอย่าคิดอย่างเดียวครับ พอเจอเหตุการณ์แล้วต้องมีสติด้วยต้องคิดว่าเงินที่เราทำมาหาได้อะโดยยิ่งเงินสุจริตเนี่ยมันหามาได้ยากลำบากทั้งงานทั้งเดือนกว่าเงินเดือนจะออก
อืม
หรือบางคนค้าขายนั่งตากแดดตากลมตากฝนนะครับอากาศร้อนๆเขาก็มุ่งมั่นทำมาหากินเพราะนั้นอะไรก็ตามที่เงินทองเราหามายากเนี่ย รักษาไว้ครับแล้วก็มีสติทีนี้ผมฝากเลยเดี๋ยวจะถามแล้วว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าลงทุนอย่างนี้จะเสี่ยงไม่เสี่ยง
อืม ค่ะ จะเสี่ยงไม่เสี่ยงค่ะ
จะมีปัญหาผิดกฎหมายไหม
อืม
ถ้าผิดกฎหมายจะไม่ได้เงินคืนละสิ โทรสายด่วนอัยการนะครับบริการฟรี
อืม
1157ครับถามเขาเลยว่าตอนนี้เราสนใจอย่างเงี้ยเราอยากลงทุนอย่างเงี้ยมีข้อคิดอะไร
อืม
ทักท้วงหน่อยไหมจะผิดกฎหมายไหม ตรงสายด่วนเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์ ทำงานมาเยอะนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะเป็นนักกฎหมายเขาก็จะให้ข้อคิดหลังจากเขาให้ข้อคิดนะฮะเขาให้ความรู้ท่านแล้วคราวนี้ล่ะชีวิตเป็นของท่านแล้วท่านตัดสินใจเองแล้ว
อืม